สวัสดีครับทุกคนครับผม Min Sathaporn นะครับ ก็วันนี้ผมมาอยู่ที่สถานีรถไฟนครลำปางนะครับ วันนี้ผมจะขึ้นรถไฟนะครับ ไปที่จังหวัด พิษณุโลกนะครับ ส่วนจะไปเที่ยวที่ไหนอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชม พร้อมๆกันครับ ครับทุกคนครับก็ตอนนี้เวลา 11:59 น.นะครับ ขบวนรถไฟที่เราจะเดินทางไปด้วยก็กำลังเข้าสู่สถานีนครลำปางครับ ก็จะเป็นรถดีเซลราง ขบวนท้องถิ่นนะครับ ขบวนที่ 408 จากสถานีเชียงใหม่ปลายทางสถานีนครสวรรค์ครับ วันนี้เราเดินทางจากนครลำปางไปลงที่พิษณุโลก ราคาตั๋วโดยสาร 48 บาทนะครับ ครับทุกคนครับก็ ตอนนี้เวลา 12:02 น.นะครับ ตามกำหนดเวลานะครับ ขบวนรถท้องถิ่น 408 ก็ออกจากสถานีนครลำปางครับ ก็นี่ก็ถือว่าเป็นครั้งที่2นะครับของผมนะครับที่ ได้นั่งรถ ประเภทรถดีเซลรางธรรมดานะครับ ซึ่ง ครั้งแรกที่ผมได้เดินทางกับขบวนรถ ดีเซลรางธรรมดานะครับ เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2557 นะครับ ตอนนั้นเป็นการเดินทางไปกับขบวนรถนำเที่ยวในโครงการแอ่วขุนตาลม่วนแต๊หนานะครับ โดยเป็นทริปรถไฟท่องเที่ยวไปกับ แบบ one day trip นะครับ นครลำปาง ขุนตาลนะครับ ในวันนี้เองก็เป็นครั้งที่2นะครับของการไปเยือนพิษณุโลกของผมนะครับ โดยครั้งแรกที่ไปพิษณุโลกเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2559 นะครับ ก็ถึงตอนนี้ หลายท่านก็อาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงจำได้นะครับจำได้แม้กระทั่งวันเดือนปีนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันนะครับ ครับทุกคนครับตอนนี้ผมก็มาถึงที่สถานีพิษณุโลก เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาถึงตอน5 โมง กับอีก28 นาทีนะครับ เดี๋ยวทริปนี้ก็เป็นทริปที่ฉุกละหุกอีกหนึ่งทริปนะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะต้องเดินเท้านะครับจากสถานีพิษณุโลกไปที่ พระราชวังจันทร์แล้วก็ ศาลากลางจังหวัด พิษณุโลกนะครับซึ่งเป็น พื้นที่จัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ก็เดี๋ยวจะรีบไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวทุ่มครึ่งนะครับเราต้องรีบเดินกลับมานะครับ เพื่อที่จะมาขึ้นรถไฟกลับใน เที่ยว สองทุ่มครึ่งนะครับ ครับทุกคนครับและตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่บริเวณจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ประจำปี 2567 ของจังหวัดพิษณุโลกนะครับบริเวณ
ก็ขอบคุณนะครับ ทางด้านไฟฟ้าด้วยนะ
ศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็พระราชวังจันทร์นะครับ
ด้านแสงสว่างมาบริการอย่างนี้ แผ่นดินก็ขอบอก
ก็นะครับตอนแรกว่าจะเดินมานะครับจากสถานีรถไฟมาที่บริเวณจัดงานนะครับ
พิษณุโลกนักเรียนพระราชวังจันทร์นะครับ แล้วก็เวลา 19 นาฬิกาในวันเดียวกัน
แต่ว่าไม่เดินแล้วนะครับ 2.2 กิโลเมตรนะครับ
ก็วันที่ 4 มกราคม นะครับ
ก็เลยนั่งรถ
จะมีการแสดงแสงสีเสียง
วินมอเตอร์ไซค์นะครับมาจากสถานีรถไฟมาที่นี่นะครับ
ให้ชมกันด้วย ที่ เวทีแสงสีเสียงพระราชวังจันทร์
ก็ 50 บาทนะครับ
ซึ่งปีนี้
ก็เดี๋ยวเราไปชม
ก็ ที่พระราชวังจันทร์นะครับ
บรรยากาศภายในงานกันเลยครับ
ส่วนทางด้านคณะกรรมการจังหวัดพิษณุโลก
ก็สำหรับงานแผ่นดินสมเด็จพระนเรศวรมหาราชของจังหวัดพิษณุโลกนะครับประจำปี 2567 ก็จัดขึ้นวันที่ 6 ถึง 20 มกราคม 2567 นะครับ แล้วก็ในแต่ละค่ำคืนนะครับก็จะมีการแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปิน นักร้องชื่อดังนะครับ
เอาเลยครับ
ก็สำหรับวันที่เรามานี้ 10 มกราคมนะครับ
สิ่งคนไหนจาก 120 แล้วมาซื้อบัตร 50 120 ให้ซื้อบัตรด้วยนะ
ก็เป็น ครูเต้ยอภิวัฒน์นะครับมาแสดงคอนเสิร์ตในค่ำคืนนี้
ทุกนาที จงมาด้วยกัน นะครับมาทาง
ซึ่งก็ถือว่าเป็น
นะครับทิศตะวันตกเข้ามาทางขวาก็เป็นเมืองรถขับนะ
นักร้องที่ชื่นชอบอีกคนหนึ่งนะครับ ก็นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับไฟประดับบริเวณหน้างานนะครับ
ไปทางหลังที่ว่าการอำเภอ นะครับ เมืองพิษณุโลกก็เมืองก็มาด้วยกันทางนั้น
ก็สวยสดงดงามมากครับอลังการสุดๆไปเลยนะครับ
นะก็แล้วก็ จะเห็นเป็นสี่แยกและด้านใน
ครับก็ก่อนเข้างานก็มาซื้อบัตรผ่านประตูก่อนนะครับ20 บาทนะครับ ครับเข้ามาในงานก็จะเป็นโซนร้านค้าร้านขายนะครับอาหารต่างๆก็ร้านนี้ก็จะเป็นข้าวหน้าปลาแกะนะครับถัดมาก็จะเป็น หมูแดดเดียวนะครับ ร้านถัดมาก็กะหรี่ปั๊บนะครับ ภายในงานก็จะมีทั้งโซนอาหารการกินนะครับโซน ของใช้เครื่องใช้เสื้อผ้าต่างๆนะครับมากมายเลยนะครับงานเขาจัดยิ่งใหญ่มากนะครับโซนนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้านะครับรวมทั้งหมวก นะครับ
นะครับทำน้อยก็ได้บุญทำมากก็ได้บุญนะ ก็เรียกว่าเป็นการสะสมบุญไว้ เยอะๆที่เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่าน
ครับเข้ามาภายในงานก็จะมีโซนเครื่องเล่นนะครับ ทั้งชิงช้าม้าหมุนไวกิ้งนะครับปลาหมึกยักษ์ก็มีนะครับ
มีแฟนแล้วเจอนะตัวเธอ เอามือครับ
ครับแล้วก็ถัดมาใกล้ๆกันก็จะเป็นเกมบิงโกนะครับ ตุ๊กตาตัวใหญ่มากนะครับแล้วก็จะมีเกม ยิงปืนนะครับ ปาลูกโป่งอะไรต่างๆนะครับ ก็จะเป็นเกมที่เรามักจะเห็นกันตามงานวัดงาน มหรสพต่างๆนะครับ
เอาเลยครับท่านพ่อแม่พี่น้องที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับร่วม
ครับแล้วก็ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในโซนของ กาชาดจังหวัดพิษณุโลกนะครับก็จะมีการจับฉลากกาชาดนะครับ ลุ้นรางวัลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น รถจักรยานนะครับหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าตู้เย็นต่างๆนะครับ ก็วันนี้มาถึงพิษณุโลกแล้วก็ขอเสี่ยงโชคกันหน่อยนะครับซื้อฉลากกาชาดมา2ใบ40 บาทนะครับก็ได้มาม่ามา2ห่อนะครับ เดินจนเหนื่อยแล้วนะครับ ก็ขอพัก ทานก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ ราคา 50 บาทครับ อร่อยมากครับ
นะครับ
แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็น
ก็นะครับได้บุญด้วยในของจังหวัดด้วย
ศาลหลักเมืองพิษณุโลกนะครับ
ท่านใดยังไม่ได้ช่วยการชาติอย่าลืม
ก็มีการประดับไฟสวยงามมากนะครับ
นะครับ เราไปจะเห็นโซนนะหน้าสำนักงานจังหวัดนะพิษณุโลกนะครับไปซื้อบัตรการกุศลล้วงไหนะครับล้วงไหนะลุ้นรางวัลใหญ่ๆครับจักรยานยนต์นะครับทีวีสีจอแบนตู้เย็นนะพัดลมหม้อหุงข้าวไฟฟ้าที่ของเรา
แล้วก็มาอีกหนึ่งโซนนะครับที่เรียกว่าเป็นโซนไฮไลท์ ของการจัดงานนะครับ ก็ คือเวทีคอนเสิร์ตนะครับในวันนี้ 10 มกราคม 2567 เป็นการแสดงของครูเต้ยอภิวัฒน์นะครับ ซึ่งก็ทำให้ ผมเองมีการเปลี่ยนแผนเล็กน้อยนะครับ จากเดิมที่ว่า จะเดินทางกลับกับรถไฟในเที่ยว สองทุ่มครึ่ง นะครับ ตอนนี้ก็ตัดสินใจดูคอนเสิร์ตนะครับ ดูคอนเสิร์ตครูเต้ยอภิวัฒน์นะครับ จนจบคอนเสิร์ตเลยนะครับ ก็จนถึงประมาณ 5 ทุ่มครึ่งนะครับ ก็เดินทางกลับ ไปที่ สถานีรถไฟพิษณุโลกนะครับ ก็ระยะทางประมาณ 2.2 กิโลเมตรนะครับ จากพื้นที่จัดงานไปสถานีรถไฟนะครับ ใช้วิธีการเดินเท้าไปนะครับ ก็สนุกดีนะครับ ครับทุกคนครับตอนนี้ผมก็มาถึงที่ สถานีรถไฟพิษณุโลกแล้วนะครับ ก็ขากลับมานี้ผมใช้วิธีเดินเท้ามานะครับ จากบริเวณพื้นที่จัดงานนะครับศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก มาจนถึงสถานีรถไฟพิษณุโลกระยะทาง ตาม Google Map คือ 2.2 กิโลเมตรนะครับ ก็ ผมออกเดินทางจาก ที่จัดงานมา 5:55 นะครับ แล้วก็มาถึงที่สถานีรถไฟตอน เที่ยงคืน 25 นาทีนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีนะครับ ก็เส้นทางที่เดินมาก็ไฟฟ้าส่องสว่าง สว่างไสวดีนะครับ อาจจะมีบางจุดนะครับที่ อาจจะสลัวๆหน่อยแต่ก็ไม่ถึงกับ มืดจนเปลี่ยวจนน่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ตอนนี้ เที่ยงคืนครึ่งนะครับ เดี๋ยวก็จะรอ ขบวนรถ ด่วนพิเศษขบวนที่ 13 นะครับ จากกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางเชียงใหม่ เพื่อจะเดินทางกลับนครลำปางนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ